สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ช่องกระบะสวยๆเด็กวัดครับ มาแล้วครับรถตอไม้ครับ รถอันเจเราให้รถสิบล้อขนมาส่งเลยครับนี่ ไปเอาหลายรอบหลาย บูย นี่ ไม่ โอ้ ทอดังดีครับทอเทอร์โบ ดังฟิวฟิวเลย โอ้ถ่ายลาบ อ้าว นี่ละอีเลี้ยวใส่เนาะอัน อือหือ สิบล้อ งามครับนี่ ยัง บ่ทันได้ถลอกปอกเปิกเลยพี่น้อง โอ้ มาแล้ว ตอไม้เต็มรถครับ บุ้ย เสียงโบไหม อืม โปรเฟีย แม่นว่าพี่น้องแม่นโปรเฟียว่าข่อยก็บ่รู้จักคือกัน ไปแล้วไปแล้ว โอ้ฝีมือครับคนขับ ซิกแซกเข้าไปครับ อือหือ โยกไหมครับ โอ้โหกกใหม่ อืมเขาได้พอดีเลยตัน รถพูดแล้วน้องพี่รถอันเป็นมาแต่อันนี้ไหม เดี๋ยวเพิ่นขยับแป๊บรถออกแป๊บนึงครับนี่กระบะอยู่ข้างในเดี๋ยวออกบ่ได้ ถอยอีกเทียนึงครับนี่ กับทางโหดๆ
อย่างนี้ บ่เข้าใจกัน
บ่เป็นหยังหรอกชีวิตยูทูบเบอร์เลย
เอา ออก ได้บ่ล่ะคันนั้น
ยังบ่เข้าลบพี่ มันบ่สวมครับมันบ่มักผู้ชายใส่แบบ แต่พี่บอกผมฟังว่า แล้วพี่ก็
คันนั้นออกบ่ทันได้ครับ รถใหม่เจ้าขูดเด้อ เอา บ่ฝีมือเข้าซอยนั้นบ่ได้ครับนี่ ซอยน้อยซอยน้อย เฮิบ คันข่อยได้แต่โดนแล้วนั่นเด้อ เท่านี้
สูบไง
ซอยปราบเซียนเด้อเดิน
ไม่เซียนไม่เซียนทำไม่ได้ ต้องเดินส้นไปเลยถูกไหม ได้ว่าจะว่าได้ปะ
แก้วโตว่าอันก็ยึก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 
เฮ้ยโอ๊ต ต้นว่าเอาหมูมาถวายอีกแล้ว
เออเอาหมด
หมูแนวใดยิน
โอ้ยเอากลับบ้านนะมั้ง
เดี๋ยวตัวยังไงกับว่า
นี่มันหลักกับตะหมูกับเจ้า
ต่อเลย
ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งและกูถอยไม่ได้สักครั้งเพราะกูเกิดมาจน
อ้าว <laughs> เดี๋ยวเราลงมาเบิ่งอีก
หากินด้วยความอดทนค่อยๆบอกมันบ่พอลิขสิทธิ์หรอกรอบซ้ำนี่
ไปถอยแล้วครับ รถแรงรถแรง
ช่องอื่นก็จะเอาเพลงอย่างใจแนว
โอ้เสียงทอดังดีเหรอ
เอ้ยเอาแขวนมันใส่
แล้วก็เบียดตะฟังหุ่น โอ้เสียงทอไหมวิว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 
เบียร์ เบียร์
ปาด ออกมาได้ที่ว่าฝีมือเตือบอะ โอ้เสียงทอ ไอ้
นี่นี่ละเจ้าไปท้ายเขาเสียแล้วเจ้าติดลิขสิทธิ์ ไม่ว่าเออไปท้ายเขาอีกทีแล้วติดลิขสิทธิ์
ปาดเขาได้เสย โอ้โห เฮ้อ เหยียบต่อไม้แล้ว
ไม่ทุกร่มรถไปแล้ว
ต่อแรกครับ เปิด อย่าได้เสียกขาด เปิดเปิดเปิดไปแล้วไปแล้ว แม่นว่าล่ะคือว่าติง เรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออเริ่มอยู่เว้ย ฮับปิ้ว มี ไฟ <laughs> เสียวตะไฟ ต่อแรกได้ครับ
เอาบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ต่อสองครับ โอ้ เฮ้ยอืมเสียวตะไฟตาย <laughs> อู้
บ่ลงบ่ลงบ่ลง
ตึง
แก่แล้วนึกว่ามันสิดึงอยู่
ฉะนั้นก็บ่เดินใส่ตอนเลยที่เขา
นึกว่ามันสิดึงอยู่
<laughs>
ตอนนี้มันสิอยู่อันนี้
มาใส่ตอนย่างไปที่เขาฮะ
นึกว่ามันสิดึงอยู่อันนี้นึกแก่ว่ะ
โอ้ยบ่อยู่จังได สิอยู่ไหน มาใส่ตอนย่างไปที่เขาเลยครับแต่ว่ามันมาใส่ตอนนี้ก็ได้นี่ตอนเก่าผมว่ากัน
ตอนใหญ่
มันเดียวอยู่ให้มันล็อกเชือกกับของไว้ คนจับต้นเชือกไว้ซื้อกับว่า
เอาหมุนเกี่ยวใส่ก็ได้ เกี่ยว
ลอยแล้วนะ
อืม ตุ่มแล้วตุ่มแล้วตุ่มแล้ว ไฟไฟไฟเรียบร้อย อืม เข้าป้าใหม่
ลงข้างป้าปะ
<laughs>
ดีเหรอลงขางปลา
เสียเสียได้
ลงไปมันขวางทาง สองเทียแล้วบ่
อ้าวต่อสามครับนี่
ที่ลูกพี่ตรวจวัดขึ้นประมาณที่วัดขึ้นแปลงเนี่ยตายไปขึ้นเลยบ่
ไปไปไป โอ้ลงอยู่ลงอยู่ ได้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 ไปบึ้มบึ้มบึ้ม ถ่ายรถ <laughs> ไฟเหยียบแตก
คันแม่นนั่นคันแม่นข่อยเด้อข่อยบ่เอารถหลางข่อยแบกลงเลย
เรียบร้อยครับต่อสาม
ไกลลากมันสิหักแล้ว
ตัวไปใส่มา
อืมอันนี้
ต้องถามมาเถียนมุดเข้าไปทาง
ใส่แรงครับนี่ ไปไหมมึงนี่
เออ มามาดิหนึ่งสองสาม ไปอย่า
อันนั้นลงเลยว่าทำว่าหลากลงอ่ะ
อย่าเอาม้วนครับม้วน
เงา
ม้วนกันมากินได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อ
กัน ม้วนครับม้วน
ต่อหานี่ กิ่งลงครับกับต่อสี่
ไปทุกไทยต้อง
ไปไหมโอ๊ต ไปไปเร็วๆ ปิดชีพเลยนี่
เอาหนึ่งสองสาม
อู้
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
อือหือ
เอาอยู่หนึ่ง มาเสียกมาเสียกมา ผมผมเสียกเขาหรอกมันได้การหรอก
<laughs>
โอ้ดี โอ้ดี มามาที่นี่
ลงพี่คือว่า ฟรีคิกลงเลยไหม บอลเล่ลงเลย เตะบุ่ม
แต่พากันยัง แต่เอาตัวบลอดอยู่
<laughs>
น่ากระโดดแล้วกระโดดแล้ว
เป็นยังไง
ว่าเอาบอลละแรง ว่าจะเป็น
อืมอันนี้
เอากระโดด อยาอยาอยา
ปื้มสู้เขาปื้ม
ผมเป็นมวยดิผมเป็นมวยดิ
สู้เขาสู้เขา
มวย
เออ
มวยขี่
เออ
มวยสายเลือด ดับเบิลยู วาย ก็ว่าอย่าง
เอ้ย ดับเบิลยู วาย พิมพ์ไงพร้อมลูกพี่บ่แม่นพิมพ์น้อย
เอาดึงดึงดึงสู้เขาสู้เขา
ต้องเพิ่มจับนะ
ล้างมือเลยครับมันเห็น
ตำรวจเพิ่มจับนี่
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ดึงมันไปอยู่
นี่มีตำรวจโยน
ไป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 
เออให้ตำรวจ
ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
ไปไปเดินหน้า
เลย
เจียบได้ช็อตเด็ดละมึง
เดินหน้าไปเดินหน้าไปลงแล้วไปไปเดินหน้าไปเลย
ตัวพี่เอก็ได้ สวดมนต์ไหนเด้
เปิดตู
มุดเลยเดี๋ยวบัดนี้
ม
เฮ้ยโอเค
สวดพุทธเลยเด้
อ้าวนี่แล้วแล้ว
โอเคครับนี่สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับ
โอ้ยฟัน
คลิปหน้าพอกัน
อันนี้ลาก
แล้วเจ้าก็ไปเลี้ยงลูกชิ้นหมูที่ข่อยอีกคือเก่า
ไหมครับ สวัสดีครับ